สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไปเที่ยวจันทบุรีกับครอบครัวค่ะ จะไปที่ไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมาถึงจันทบุรีแล้วนะคะ จุดที่เราจะไปที่แรกคือจุดชมวิวเนินนางพญาค่ะ ที่นี่นะคะถือเป็นไฮไลท์แรกอย่างหนึ่งของเมืองจันทบุรีเลยนะคะ จะตั้งอยู่บนเนินริมทะเลใกล้กับหาดคุ้งวิมานค่ะ เขาว่าเป็นจุดชมวิวที่ขึ้นชื่อของจันทบุรีเลยนะคะ เพราะมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามค่ะ และเป็นถนนเลียบทะเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปเช็คอินกันหน่อยค่ะ คนค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ไปชมบรรยากาศรอบๆกันค่ะ ไปกันต่อค่ะ ต่อด้วยเจดีย์กลางน้ำจุดชมวิวบ้านหัวแหลมนะคะ ตรงนี้จะเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะที่สวยมากเลยนะคะ ความโดดเด่นของที่นี่ค่ะก็คือสะพานไม้ที่ทอดตัวยาวไปถึงกลางน้ำเลยนะคะ เป็นสะพานที่สร้างขึ้นจากแรงศรัทธาของชาวบ้านค่ะ ไปอ่านประวัติมาค่ะ เจดีย์บ้านหัวแหลมเป็นเจดีย์เก่าแก่ที่มีอายุกว่า สองร้อย ปี โดยองค์เจดีย์นะคะจะตั้งอยู่บนโขดหินกลางทะเลค่ะ ลองอ่านประวัติกันดูนะคะ ไปกันต่อค่ะที่วัดปากน้ำแขมหนูนะคะ เป็นโบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินค่ะ ที่ไปอ่านประวัติมานะคะ โบสถ์หลังเก่ามีความชำรุดทรุดโทรมค่ะ เนื่องจากวัดตั้งอยู่ติดทะเลนะคะ เมื่อมีการบูรณะใหม่ก็ใช้กระเบื้องเซรามิกมาประดับค่ะ จึงออกมาสวยงามอย่างทุกวันนี้นั่นแหละค่ะ ใครมาเที่ยวจันทบุรีก็อย่าลืมมาแวะนะคะ ไปเช็คอินกันค่ะ วันนี้เราพักแบบพูลวิลล่านะคะ เพราะมากัน แปด คน ที่บ้านหมอกโมกสองค่ะ เป็นบ้านพูลวิลล่าที่อยู่ในจันทบุรีนะคะ ที่นี่ติดทะเลบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เราไปพักวันอาทิตย์และวันจันทร์ค่ะ ราคายังไม่ถึง เก้าพัน เลยนะคะ มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ หากใครมาเที่ยวจันทบุรีนะคะ แล้วอยากได้ที่พักแบบพูลวิลล่าติดทะเล แนะนำที่นี่เลยค่ะ พูดมาเยอะแล้วไปชมบรรยากาศกันค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะพูลวิลล่าของจันทบุรี แล้วถ้าเผื่อว่าทริปหน้าเราจะไปไหน ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ขอบคุณค่ะ